โอเคครับ เดี๋ยวครูจะสอนจับคอร์ด C sharp เซเว่น นะครับ C sharp เซเว่น เนี่ย มันจะจับ มันจะอยู่ฟอร์มเดียวกับฟอร์ม A นะครับเราเราดูนะครับ ฟอร์ม A จับฟอร์ม A ขึ้นมา เห็นไหมครับ เราสไลด์ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับ สไลด์มาทั้งหมด สี่ ช่อง ฟอร์ม A เนี่ยจะอยู่ในช่องที่ หก นะครับ เห็นไหม A อันที่สองอ่ะเนี่ยหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือฟอร์ม A จะอยู่ในช่องที่หก นะครับ คราวนี้นิ้วชี้ทาบนะครับ นิ้วชี้เนี่ยจะทาบ สายหนึ่งถึงสายอ่าสายห้าถึงสายหกนะครับ ทาบลงไปเลยนะครับ ในช่องที่สี่นะครับ เราก็จะได้คอร์ด C sharp แล้วถูกไหมครับ มันจะเป็นคอร์ดเหมือนคอร์ด B ครับ อ่าเห็นไหมครับ A เลื่อนลงมาสองช่องเป็น B ถ้าลงมาหนึ่งช่องก็เป็น C ถูกไหมครับ ลงมาหนึ่งช่องก็จะเป็น C sharp เพราะ C sharp ไปอยู่ในช่องที่สี่นะครับ คราวนี้มาดูที่ <coughs> นิ้วกลางนางก้อยนะครับ พอมันเป็น C sharp เซเว่น ปุ๊บ มันจะต้องเอาตำแหน่งนิ้ว นิ้วนี้ออกนะครับ นิ้วนาง แต่ว่าพอเราเอานิ้วนางออกปุ๊บ มันมันก็จะกดยากขึ้นแหละ คราวนี้ครูจะเปลี่ยนให้เป็นใช้วิธีการ นิ้วก้อยเนี่ยวางที่เดิมนะครับ แต่ว่าเอานิ้วนางนะครับ มากดแทนนิ้วกลาง แบบนี้นะครับ นิ้วกลางก็ไปช่วยนิ้วชี้ทาบ เราก็จะได้คอร์ด C sharp เซเว่น นะครับ เห็นไหมครับ จากฟอร์ม A อย่างนี้ นิ้วชี้ทาบในช่องที่สี่ เห็นไหมครับ เป็น C sharp เราเปลี่ยนเอานิ้วนางขึ้นมาแทนนิ้วกลาง แล้วก็ปล่อย เห็นไหมครับ นิ้วกลางเอาไปช่วยนิ้วชี้ทาบ ดีดตั้งแต่สายที่ห้าลงมา เราก็จะได้ C sharp เซเว่น นะครับ